วงเล่าเมาข่าว
เข้าสู่ช่วงที่สองมาเมาส์เน้นๆต่อนะ
ค่ะ
ข่าวนี้เนี่ยต้องนำมาบอกคุณผู้ชมเลยเพราะว่าอาจจะเป็นเรื่องใกล้ตัวของคุณผู้ชมของเราบางท่านนะคะอ้ออ่านแล้วก็เครียดแทนนะถ้าเจอแบบนี้เพราะว่ามีหนุ่มรับเหมาก่อสร้างท่านหนึ่งค่ะเขาไปกู้เงินเงินกู้นอกระบบนะคะคุณผู้ชมค่ะดอก
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นะพอๆกับเงินกู้พอๆกับบัตรเครดิตเลยร้อยละสิบนะคะปรากฏว่าตอนแรกเนี่ยกู้ไปแค่
ค่ะ อืม
หกหมื่น เองนะขาดส่งไปแค่ เจ็ดแปด เดือนค่ะคุณผู้ชมค่ะเจ้าหนี้มาทวงเงินบอกว่าเป็นหนี้อยู่เจ็ดล้านบาท
โอ้
พระเจ้า
เจ็ดล้าน
จะช่วยกันได้ไหมเนี่ยนะคะสุดท้ายก็เลยต้องไปร้องในส่วนของคสชแหละให้ช่วยไปร้องศูนย์ดำรงธรรมนะคะเพื่อว่า
ค่ะ อืม
เงินกู้นอกระบบเนี่ยถือว่าผิดกฎหมายนะน้องตั๊ดนะคะทีนี้ก็ต้องมาดูว่าทางการจะให้การช่วยเหลือยังไงได้บ้างนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะคุณอารันโพธิยานนะคะอายุสิบสี่ปีค่ะก็เป็นหนุ่มรับเหมาก่อสร้างนี่แหละค่ะไปร้องต่อร้อยตรีทีวัฒน์จันแก้วนะคะท่านเป็นรองผู้บังคับการกองร้อยรักษาความสงบกองร้อยยี่สิบห้ากองพันสองนะคะจากที่คุณอารันเนี่ยได้ไปกู้ยืมเงินจากในทุนนอกระบบนะคะ
ค่ะ
ไปยืมเพราะอะไรเพราะว่าตัวเองเนี่ยทำงานรับเหมาก่อสร้างปรากฏว่าธุรกิจมันขาดสภาพคล่องไงน้องตั๊ดเงินมันื
อืม อ ม
ธุรกิจมันเดินต่อไม่ค่อยได้แล้วล่ะเงินมันก็ขาดมือก่อสร้างอาจจะยังไม่เสร็จแล้วเงินมันหมุนไม่ทันสุดท้ายก็เลยตัดสินใจไปกู้ยืมเงินจากในทุน
ค่ะ
นอกระบบซึ่งเขาก็เสนอตัวว่าสนใจมากู้เงินผมไหมล่ะผมให้กู้เลยเนี่ยให้กู้เลยหกหมื่นเอาไปเลยเนี่ยดอกร้อยละสิบตอนแรกก็ยินดีนะก็ไปกู้มาแล้วล่ะหกหมื่นบาทปรากฏว่าดอกร้อยละสิบเนี่ยจริงๆก็จะตกประมาณผ่อนส่งนะเดือนละ
อืม ค่ะ
หกพัน ก็คือเฉพาะดอกนะ
ใช่
หกพัน
อา
เงินต้น หกหมื่น อาจจะจ่ายเป็นทั้งต้นทั้งดอกก็อาจจะเป็นอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพัน แต่ปรากฏว่าขอจ่ายแต่ดอกก่อนละอยู่ที่ หกพัน บาทต่อเดือนปรากฏว่าคุณอารันเนี่ยขาดส่งประมาณสัก เจ็ดแปด เดือนได้ปรากฏว่านายทุนคนนี้ค่ะส่งลูกน้องมาข่มขู่ให้รีบจ่ายเงินนะแล้วที่สำคัญที่หนักกว่านั้นก็คือว่ามาแจ้งยอดด้วยนะว่ารวมหนี้ทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยอยู่ที่เจ็ดล้านบาทนะน้องตั๊ด
อืม นี่เขาเขาคำนวณยังไงนะ
ไม่รู้ว่าเขาคิดคิดโอ้โห
เอาไปถึงเจ็ดล้าน
พี่ว่าจะร้อยเท่าหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วนะพี่ไปลองคำนวณดูละถ้าเงินต้นอยู่ที่
มากกว่าร้อยเท่าอีก ค่ะ จ้ะ
หกหมื่น นะ
อืม
ขาดส่งแค่แปดเดือนเนี่ยเอาแค่ดอกเนี่ยดอกจะอยู่ที่ประมาณ
อา
สี่หมื่นแปดพันเองนะ
ใช่
ถ้าคิดทั้งต้นทั้งดอกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดพัน บาทเองนะ
อืม
นี่ล่อไปตั้งเจ็ดล้านโอ้ยขายบ้านขายรถขายหน้ากะสิมีใจบนอบันนี้สงสารแท้อ่ะทีนี้คุณอารันก็เลยต้องมาขอให้ทางคสชนะร้องเรียนผ่านศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดระนองนี่ค่ะว่าให้ร้อยตรีธีวัฒน์ช่วยด้วยเพราะว่าเจ้าหนี้นอกระบบคนนี้ส่งลูกน้องมาข่มขู่และก็มีการบอกว่าจะอุ้มฆ่าด้วยนะ
ค่ะ จ้ะ เหรอ?
ถ้าไม่จ่ายหนี้เจ็ดล้านเนี่ยจะอุ้มฆ่าพ่อแม่พี่น้องและจะยึดบ้านยึดที่ยึดไร่เพราะว่าในส่วนของคุณอารันเนี่ยเขามีที่อยู่ประมาณสักแปดสิบไร่ด้วยกันที่จังหวัดระนองแล้วก็เป็นที่ที่เป็นเกาะชื่อว่าเกาะพะยามแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยเดี๋ยวไปฟังเสียงของคุณอารันค่ะ
อืม อืมๆ ค่ะ เอาเงินมาเจ็ดหกหมื่นเสียตกลงกันว่าเสียดอกร้อยละสิบผมจะต้องเสียดอกทุกวันที่หนึ่งของเดือน ผมเริ่มเสียตั้งแต่เดือนที่หนึ่งถึง เดือนที่ห้าตรงวันที่หนึ่งทุกเดือน แต่พอเดือนที่หกเนี่ยผมช้าไปสองวันเขาคิดเพิ่มอีกหนึ่งพันเป็นเจ็ดพันบาท หลังจากนั้นผมตกงานประมาณเจ็ดแปดเดือน ผมไม่ได้ส่งทั้งต้นทั้งดอก ทีนี้ครูจะเอาที่ให้แม่ผมออกจากที่เนี่ยภายในเก้าสิบวันนับตั้งแต่ที่ว่าเขาเจอแม่ผมเมื่อวานนี้เมื่อวานซืนเนี่ย
ที่ที่มันเป็นที่อะไรครับ
ที่เป็นที่สปกครับ
กี่ไร่อ่ะ
ที่สปกประมาณแปดสิบ แปดสิบกว่าไร่ครับ
โอ้ มันแพงเพราะยังไงขาดส่งวันเดียวคิดดอกพันหนึ่งเลย
ค่ะ อืมไม่รู้เขาใช้ระบบการคำนวณแบบไหนนะ
โอ้ โหดมากๆนะจากเดิมเนี่ยแค่ ร้อยละสิบพอขาดส่งแค่วันเดียวคิดวันละพันวันละพันวันละพันที่ตั้งเจ็ดแปดเดือนโอ้โหพระเจ้าแล้วเจออย่างนี้ก็อ่วมนะคะทีนี้ทางท่านร้อยตรีธีรวัฒน์เนี่ยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวจะทำเรื่องนะร้องเรียนจากที่ร้องเรียนกับท่านท่านก็จะแจ้งไปทางผู้บังคับบัญชาแล้วค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะเรียกเจ้าหนี้รายนี้มาเจรจากับคุณอารันว่าจะ
นี่เหมือนเวลาคิดยกกำลัง ค่ะ ค่ะ
ประนอมหนี้กันได้ยังไงบ้างเพื่อที่จะได้มีการช่วยเหลือแก้ปัญหากันให้ได้นะคะแต่ถ้าบอกว่าเจ้าหนี้รายนี้นะไม่ยินยอมที่จะมาฟังมามาพูดคุยกันเจรจากันเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีการกระบวนการทางกฎหมายแหละเพราะว่าหนี้นอกระบบนี้ก็ถือว่าผิดกฎหมาย
ค่ะ ใช่ ยังไงก็ผิดทั้งตั้งแต่ให้ยืมเงินแล้วนะคะคิดดอกเบี้ยโหดด้วย
นะคะ และที่สำคัญไปข่มขู่นี่เป็นคดีอาญานะข่มขู่ว่าจะอุ้มฆ่าหรือว่าจะยึดบ้านยึดที่ยึดไร่เนี่ยถือว่ากันโชคทรัพย์แล้วล่ะอันนี้ก็เข้าข่ายความผิดเหมือนกันนะคะ
ใช่ อืม ค่ะ อ่ะ
ขอให้ผ่านพ้นเรื่องนี้ไปด้วยดีนะคะคุณอารันเอาใจช่วย
ค่ะเป็นอุทาหรณ์ด้วย
เราเราเราเป็นคนมีหนี้เราเข้าใจ <laughs> พี่เข้าใจ
พิธีกรคู่ดิฉันอินมากกับข่าวนี้จริงๆค่ะ
<laughs> ค่ะ คนจนเข้าใจซึ่งกันและกัน ค่ะ
อินกันต่อนะคะ ไปพิจิตรกันที่นั่นน้ำแล้ง
ค่ะ
น้ำแล้งแล้วคราวนี้ที่โพประทับช้างเนี่ยมีการปลูกสวนส้มโอเยอะ
อ่า
ตอนนี้เนี่ยชาวบ้านบอกว่าวิธีการแก้ปัญหาต้องใช้น้ำประปามารดแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูกันนะคะ เส้นแม่น้ำพิจิตรเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้มันขอดลงเรื่อยๆ แล้ว ตอนนี้ชาวสวนส้มโอ ไปกันที่หมู่สี่ตำบลโพประทับช้างนะคะ ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า โดยการเอาน้ำประปาหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะ มาลดในสวน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันกำลังเป็นหน้าออกดอกของส้มโอเขาเลยนะคะ วิธีการก็คือชาวบ้านเขาก็จะเอาโอ่งใส่น้ำเปิดก๊อกน้ำประปาเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ค่อยๆรองไปเรื่อยๆนะคะ ผ่านมอเตอร์สูบน้ำ ผ่านสายยาง แล้วก็ไปต่อกับสปริงเกอร์ เพื่อที่จะไปลดในไร่ส้มโอนั่นเอง อย่างน้อยที่สุดเนี่ยอยากให้เขาชุ่มชื้นไว้ก็ยังดีนะคะ คราวนี้มาดูกันหน่อยท่านนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ปลูกส้มโอ คุณประกาศสีทอง คุณประกาศบอกว่าตัวเองมีไร่ส้มโออยู่สี่ไร่ค่ะ เป็นพันธุ์ท่าข่อย แล้วก็เป็นพันธุ์ขาวแตงกวานะคะ ปัจจุบันเนี่ยลำบากมากเลย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้นส้มเนี่ยมันกำลังติดดอกแล้ว แต่ว่าแม่น้ำพิจิตรเนี่ยซึ่งเป็นแม่น้ำสายหลักของที่นี่แห้งขอดไม่มีน้ำเลย ก็เลยต้องยอมกัดฟันเปิดน้ำประปาเลี้ยงส้มโอเนี่ยนะคะ แล้วก็ยอมที่จะเสียค่าน้ำประปาเพิ่มขึ้นในแต่ละเดือน
ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมีพื้นที่อยู่ สี่พัน ไร่ที่ยังไม่ได้รับความเสียหาย นอกนั้นเนี่ยเสียหายเป็นบริเวณกว้าง แล้วก็อยากจะให้กรมชลประทานเข้าไปช่วยหน่อยจ้ะ
อืมก็ปล่อยน้ำมาให้หน่อยนะจะได้มีน้ำไปรดสวนส้มโอไม่งั้นเดี๋ยวจะขาดทุนเพราะว่าถ้าส้มโออ่าติดดอกแล้วไม่ติดลูกนี้ก็เจ๊งละ
อืม ค่ะ ใช่ ใช่
นะคะเอาละค่ะใจช่วยค่ะอ่ามาอีกข่าวนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องจากผลของภัยแล้ง
อืม ค่ะ
ขาดน้ำเหมือนกันปรากฏว่าที่อีสานค่ะคุณผู้ชมค่ะบ้าเดี๋ยวออกอีกแล้วออกพาไปทางอีสานเด้อวันนี้พี่น้องทั้งสกลนครปรากฏว่าปลาแดกมันสิแพงได้น้องตัด
หรอทำไมอะคะทำไมจะแพงอะ
ปลาร้า อ้าวก็เพราะอะไรเพราะว่าเวลาหน้าแล้ง น้ำแห้งขอดปลาเขาอยู่ในน้ำไงทีนี้การเพาะพันธุ์ปลามันก็จะลดน้อยถอยลงปลาก็จะหายากพอปลาหายากเนี่ยก็เอามาทำปลาร้าเนี่ยราคาก็จะแพงเพราะเรียกว่าเพราะว่าวัตถุดิบในการทำปลาร้าหลักๆเลยก็คือปลาเนี่ยค่ะนะคะเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนะคะโดยคุณสุนันทาเง่าน้อยเนี่ยค่ะหรือว่าแม่ลำยองค่ะเป็นเจ้าของปลาร้ารสเด็ดนะเป็นแม่ค้าขายปลาร้านี่ค่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม ค่ะ เนี่ยพี่อ้อเขาทำอะไรอยู่อ่ะ
เขากำลังอยู่ระหว่างกระบวนการทำปลาร้าค่ะน้องตั๊ดนี่แหละวิธีการทำปลาร้าเนี่ยก็เอาปลามาหมักหมักก็จะมีปลาร้าต้มสุกไงถ้าต้มสุกก็จะรับประทานก็รสชาติก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะแต่ถ้าปลาร้าดิบก็จะแซ่บๆไปอีกแบบนะแล้วแต่ชอบเป็น
อืม ต้ม อ๋อ ค่ะ อ่าอ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เป็นความชื่นชอบของคนที่ชอบกินปลาร้าละกัน
ค่ะ อ่า
และถ้าถ้าเอาไปใส่กับส้มตำนะโอ้รสเด็ดแซ่บอีหลีอ่ะมาทีนี้คุณสุนันทาค่ะก็ให้ข้อมูลบอกว่าในช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยปลาเริ่มหายากนะคะเพราะว่าแหล่งน้ำหลายแห่งเนี่ยค่ะในจังหวัดสกลนครเนี่ยตื้นเขินนะคะเพราะว่าความแห้งแล้งเนี่ยคุกคามแล้วล่ะทีนี้พอน้ำแล้งสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมก็เปลี่ยนแปลงไปปลานี่ก็เริ่มลดน้อยถอยลงนะคะก็เลยจำเป็นต้องไปตระเวนซื้อวัตถุดิบในการมาทำปลาร้าล่าสุดเนี่ยไปซื้อที่นครพนมแล้วก็มาซื้อทางภาคกลางด้วยนะเพื่อที่จะทำปลาร้าขายให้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 ทันกับในส่วนของผู้บริโภคนี่แหละ
อืม ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ โอ้แล้วค่อยขนกลับสกลไปหมัก
อ่าซื้อปลาวัตถุดิบแล้วก็ไปหมักทำปลาร้าที่สกลทีนี้
อืม ค่ะ
ปลามันหายากไงก็เลยทำให้ปลาร้านี่ราคาแพงขึ้นนะคะซึ่งก็เราคนที่ชอบรับประทานส้มตำต่อไปส้มตำก็อาจจะแพงด้วยเหมือนกัน
จ้ะ มันมีผลกระทบเลยใช่ไหมคะ
มีผลเหมือนกันนะเมื่อก่อนเราอาจจะกินครกละยี่สิบยี่สิบห้าต่อไปปลาร้าแพงอาจจะครกละห้าสิบอันนี้ถือว่ากินพื้นๆนะถ้าไปกินในห้างเนี่ยแพงอยู่แล้วนะคะทีนี้คุณสุนันทาเนี่ยก็เลยบอกว่าในส่วนของปลาร้าที่ผลิตเนี่ยก็ต่อไปคงจะแพงขึ้นละเพราะว่าในปีนี้เนี่ยต้นทุนมันสูงขึ้นในการที่จะผลิตปลาร้านะคะทีนี้ปลาร้าเขาบอกว่ามีกี่แบบนะเขาบอกว่ามีปลาร้าหนังแล้วก็ปลาร้าเกล็ด
อ่า อ๋อ อืม ค่ะ อืม อธิบายเลยค่ะตั้งแต่ปลาร้าหนังเลยค่ะพี่อ้อ
โอ้ยก็จังมาถามเลยก็ว่าได้เป็นลูกแม่ค้าขายปลาแดกเนาะปลาร้าหนัง
อย่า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 ออกตัวแรง
กลัวจะพูดไปแล้วมันไม่ตรงกับข้อเท็จจริงเข้าใจว่าปลาร้าหนังก็น่าจะเป็นปลาร้าที่เป็นปลาร้า
เอออ่ะอธิบายมานา มีหนัง
ตัว มีเป็นปลาเป็นหนังปลาติดหนังแต่ปลาร้าเกล็ดก็คืออย่างพวกปลาหมอไงมีเกล็ดก็ต้องเคาะเกล็ดออกก่อนขอดเกล็ดออกกันหรือเปล่าหรือว่าทำปลาร้าทั้งที่มีเกล็ดนะอันนี้ความรู้พี่ออนะไม่รู้จะจริงเท็จแค่ไหนนะแต่ที่แรกคือโตมากับปลาร้าเหมือนกันแต่จะเป็นปลาร้าปลาจ่อมไงปลาซิวเงี้ยปลาคาแยงปลาช่อนเงี้ยส่วนใหญ่ที่บ้านจะทำปลาร้าแบบนี้ปลาซิวปลาสร้อยนะคะทีนี้เขาบอกว่าปลาร้าเนี่ยราคาที่ขายเนี่ยจะมีราคาเท่ากันไม่ว่าจะเป็นปลาร้าหนังหรือว่าปลาร้าเกล็ดนะก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท
ปลาติดหนัง อ่ะ อ๋อขอดเกรดก่อน จ้ะ อ่า อ๋อ ค่ะ อืม หนึ่งร้อยบาท
นะ แต่ว่าถ้าเป็นปลาร้าที่ต้มแล้วก็ปรุงสุกแล้วจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะนอกจากนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นปลาร้าตัวใหญ่ๆนะขายเป็นตัวเลยเนี่ยจะตกกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาทตัวใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกปลาตะเพียนด้วยหรือไม่ก็ปลานิลไปทำปลาร้าได้ไหมพี่อ้อไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าปลาช่อนก็ทำปลาร้าได้แต่ถ้าปลาร้าถ้าจะอร่อยเนี่ยต้องใส่
อืม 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 อ่ะค่ะ ไม่รู้ไม่มีความรู้ ค่ะ
ต้องใส่สับปะรดลงไปด้วยดับกลิ่นแล้วก็ใส่
หึ หรอ ใส่ตอนหมักเหรอคะ
ใส่รำใส่รำรำอ่าเวลาเขาสีข้าวไงมันก็จะมีรำข้าวใส่ลงไปในปลาร้าแล้วก็หมักเกลือแล้วก็ทิ้งไว้สักโอ้ทิ้งไว้นานเหมือนกัน
อืม อ่า นานไหมคะนาน
ก็เป็นปีนะปลาร้าไหหนึ่งอย่างแม่พี่ทำอ่ะแม่จะชอบทำ
อืมอืม อุ้ยงั้นแสดงว่าถ้าหน้าน้ำแบบนี้เนี่ยหน้าน้ำปีที่แล้วก็ตกปลาแล้วก็มาทำเป็นปลาร้าสำหรับ
ใช่ ใส่ไหทำไว้เลยแล้วก็ปิดมัดถุงให้ดีอยู่ในไหนี่แหละขังไว้เป็นปี
ปีนี้ อืม งั้นแสดงว่าปลาร้าจะขาดแคลนก็หน้าแล้งหน้าสิพี่อ้อ
ใช่เพราะว่ามันจะต้องปีต่อปีปีต่อปีแต่ถ้าบอกปลามีน้อยก็จะทำปลาร้าได้น้อยไงแต่ถ้าว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะทำกันช่วงหน้านานี่แหละเพราะว่ามีนาก็จะมีน้ำปลาก็จะเยอะหาปลาได้ก็จะทำปลาร้าตุนไว้ก็คือก็จะกินกันปีต่อปีนี่แหละเพราะมันใช้เวลาในการหมัก
เพราะมันต้องอาศัยเวลา อ๋อ ค่ะ อ๋อ เป็นวิธีการถนอมอาหารอย่างหนึ่งด้วยแต่ถ้าวัตถุดิบมันหายากแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
มันจะกลายเป็นปลาร้า limited edition มันจะมีอยู่จำกัดเท่านี้
<laughs>
ซึ่งหน้าแล้งหน้าพี่อ้อจะลำบากมากนะคะ
พี่จะต้องหัดทำปลาร้าที่บ้านแล้วล่ะถ้างั้น <laughs> ค่ะ
อ่ะมาดูกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะเป็นเรื่องต่างประเทศกันบ้าง เอ๊ะทำไมเขาอย่างเงี้ยพี่อ้อภูมิภาคไปพี่อ้อแล้วต่างประเทศมาที่ตาอีกแล้วอย่างเงี้ย
ค่ะ อยากให้คุณผู้ชมมีความหลากหลายในการรับทราบข้อมูลจากเรา
เออเขาบอกว่าเป็นเคสแปลกค่ะ คือฝาแฝดเนี่ยปกติก็ต้องเกิดพร้อมๆกันไล่เลี่ยเวลากันห่างกันนาทีนึงแป๊บหนึ่งอะไรแบบเนี้ยแต่นี่จะห่างกันสองเดือน
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ่ะ
แต่เขายังเป็นฝาแฝดกันอยู่ค่ะ ไปดูค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นที่มานะคะ เว็บไซต์ Mirror ของอังกฤษค่ะ เป็นภาพน่ารักน่ารักนี่เป็นช่วงของการอัลตราซาวน์นะคะ ฝาแฝดชาวโรมาเนีย ที่เราบอกว่าเป็นคู่ที่แปลกมาก เพราะว่าเกิดห่างกันสองเดือนเนี่ยแล้วขอโทษคนละคริสตศักราชด้วย คือแฝดคู่นี้เนี่ยนะคะเป็นที่เล่าลือมากเลยเกิดที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่โรมาเนีย แล้วก็คณะแพทย์คุณแม่เองที่จะต้องทำการผ่าตัดเนี่ยทุกคนลำบากใจหมดเลย เพราะว่าหนูน้อยทารกแฝดคนพี่เนี่ยออกมาเดือนพฤศจิกายน คราวนี้ปรากฏว่าพอผ่าออกมาแล้วหนึ่งคนเนี่ยคุณหมอไปพบว่ายังมีอีกหนึ่งอยู่ในท้อง แต่ว่าแฝดคนน้องเนี่ยเขายังไม่พร้อมที่จะลืมตาดูโลกนะคะ ต้องรออีกสองเดือนถึงจะคลอดออกมาได้
อืมค่ะ
งานนี้เนี่ยคุณแม่ก็เลยคลอดออกมาหนึ่งก่อน แล้วก็เย็บเรียบร้อย แล้วก็กลับบ้านไปอุ้มท้องอีกหนึ่งอยู่นะคะ แล้วก็คุณแม่ก็บอกว่าเออท้องเบาดีเหมือนกันหายไปคนนึงนะคะ พอเดือนมกราคมอีกปีหนึ่งคุณแม่ก็ให้กำเนิดลูกน้อยแฝดคนน้องออกมาอย่างปลอดภัยในโรงพยาบาลเดียวกัน อันนี้คราวนี้ไปถามคุณหมอหน่อยว่าเอ๊ะกรณีแบบนี้เราเรียกว่าแฝดได้ไหม ทางการแพทย์เนี่ยได้นะคะ มันเป็นกรณีแบบเคสมหัศจรรย์มากๆเลย ทางการแพทย์เขาจะเรียกว่าภาวะไข่ตกซ้ำซ้อน มีภาษาอังกฤษด้วย superfetation นะคะ หมายความว่ามีไข่ตัวหนึ่งเนี่ยตกอยู่แล้ว ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็เกิดการปฏิสนธิ คราวนี้เนี่ยคลอดออกมาไม่พร้อมกัน
ค่ะ
เพราะว่าระยะของการตั้งไข่ก็ไม่เหมือนกันแล้ว ฟักไข่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
คราวนี้ในส่วนของการปฏิสนธิเนี่ยนะคะ แต่ละครรภ์เนี่ยก็มีพัฒนาการที่ไม่เท่ากันอีก แต่ว่าเคสแบบนี้เนี่ยยากมาก
อืมค่ะ
โอกาสที่จะเกิดเนี่ยหนึ่งในแสนเท่านั้นเอง
โอ
มันจะมีอีกแบบนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะคือพี่น้องคลอดวันเดียวกัน
้ค่ะ
แต่ไม่เป็นแฝด
อ่า
อ่ะเป็นพี่กับเป็นน้อง แต่อันนี้เนี่ยเป็นแฝดแต่คลอดห่างกันสองเดือน
ค่ะ อื
นี่เป็นเรื่องความมหัศจรรย์ของมนุษย์
ม อ่า เรียกว่าครอบครัวนี้โชคดีนะได้ลูกแฝดไม่ว่าจะเกิดห่างกันแค่สองเดือน
ใช่
แต่ว่าเขาก็ออกมาแล้วก็ปลอดภัยแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ ก็ดีนะตื่นเต้นดี
เออ อยากมีลูกเหมือนกัน แต่ต้องหาแฟนให้ได้ก่อน
<laughs> ค่ะ
<laughs> เอาละค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้าเด็ดนอกวงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าในส่วนของเราคนทำงานเนี่ยค่ะ ถ้าบอกว่าทำงานไปเล่นไลน์ไปแชทไปเล่น เฟซบุ๊ก ไปเนี่ย มีโอกาสเสี่ยงโดนตกงานนะคะ นายจ้างจะเลิกจ้างได้ เดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
วงเล่าเม้าข่าว